คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียในงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกห้าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางโค้งสุดท้ายเลขสามตัวบนของแม่ FC โคราชเด้อค่ะพี่น้อง FC เพิ่นก็คอมเมนต์ อ่ามาหลายค่ะว่ามื้อใดสิปล่อยอ่าสามตัวบนของแม่ FC โคราชค่ะเพราะว่าเพิ่นก็สิไปซื้อออมสินค่ะเลขเพิ่นมันไปสองงวดแล้วไปออมสินค่ะท่านผู้ชมค่ะเอามื้อนี้น้ำเชียก็สิไปตามมาให้เด้อค่ะก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่ FC โคราชน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณแม่ที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชียฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียกับน้ำเชียผ้ารวยในเด้อค่ะท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่ FC โคราชสามตัวบนกันเลยเด้อค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
จ้าลูก จ้าสวัสดีจ้าลูก
ค่ะ อ่าเฮ็ดหยังอยู่ล่ะแม่
นั่งคิดเลขอยู่
<laughs> ใกล้แล้วดิแม่ใกล้แล้วดิสิออกแล้วดิมื้ออื่นนี่แม่
แต่ยังว่าอยู่นี่เลขเฮาสิเข้าบ่ฮึมันคือดังแฮงแท้
ค่ะ เข้าอยู่แม่ อัน
เข้าอยู่ดอกเนาะ
น้ำเชี่ยมักเลขวิ่งแม่อยู่มักเลขวิ่งบนหานะแม่ อัน
อืม
มื้อนี้น้ำเชี่ยสิมาตามเลขสามตัวบนดิแม่
จ้ะ
ค่ะ
ก็ตามตัวบนเนาะก็
ค่ะ
เพิ่นมักไปช่วงนี้น่ะก็หลายงวดติดๆกันแล้วเพิ่นมักไปออมสินเนาะ
ค่ะ
ถ้าพี่น้อง FC เฮาแบบเล่นได้ก็ติดออมสินไว้นำแหน่จักหน้อยงวดว่างหันเพิ่นก็ลงล่างสี่หกเนาะออมสิน แม่ก็ได้นำเพิ่นอยู่ได้พันหนึ่ง
พูดน่ะ <laughs> หลังจากบ่เคยได้ซื้อจักเที่ยเนาะแม่อันออมสินเนาะแม่
จ้ะบ่เคยซื้อจักเที่ยบัดนี้เห็นเพิ่นไปดูก็เลยเออลองซื้อเบิ่ง
ค่ะ
มันก็ได้นำเพิ่นมาเรื่อยอยู่จ้ะ
ค่ะ
อ่างวดนี้เนาะชุดตามโตตรงเนาะลูก
ค่ะ
อ่างวดนี้ได้เจ็ดหกสามจ้ะ
เจ็ดหกสามเด้อค่ะท่านผู้ชม เจ็ดหกสามซอยในเด้อค่ะซอยก็สิได้เจ็ดหกเจ็ดสามหกสามค่ะ
จ้ะ
อัน
จ้ะ
พี่น้องอยากซื้อคือแม่เพิ่น อ่าเว้ามาว่าหันกะจัดเด้อค่ะเพราะว่ามันไปสองงวดแล้วหลังจากงวดปุ่นไปสามไปสามตัวเลยเนาะแม่เนาะ
เพิ่นไปสามสี่งวดแล้วเด้ไป ไปออมสินนะ
ค่ะ
งวดแรกที่เฮาสังเกตเพิ่นก็คือเก้าสองห้าเนาะเพิ่นไปแตกสามโตอยู่พุ่นเลยเนาะ
<laughs> โอ้ยงวดนั้นแม่แม่หนูหนูซื้อ อัน รัฐบาลนี่แม่ซื้อหลายคักอีหลีเดะ
ค่ะแต่ถ้าเพิ่นมารัฐบาลคือตามตามสูตรของเพิ่นเนาะเพิ่นก็เข้าตรงๆบ่ต้องกลับแต่ถ้าเพิ่นไปออมสินก็ก็ต้องกลับนำแล้วก็บนล่างนำจังซี้จ้ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเทิงตัดพร้อมเนาะแม่คันไปออมสิน
จ้าแม่ก็ตัดแม่ก็ซอยเอาจังซี้ล่ะงวดของหันก็ซอยเอาบนล่างมันก็บ่จักคู่เนาะ
ค่ะ สามคู่ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ ได้สามคู่กลับนำแน่เด้อค่ะ เลขบ่หลายหาง
จ้ะ แต่ว่ามันก็ก็ชนนั่นเลขแม่งวดนี้งวดบางหันก็ชนแม่อ่าแม่ได้หกสี่เนาะงวดบางหันเนาะ
ค่ะ
อ่างวดนี้เพิ่นก็มาชนหกสามเพราะว่าแม่ก็เน้นบนก็คือหกหนึ่งหกสาม
ค่ะ
อ่าเพิ่นก็มาชนอีกอยู่
หกหนึ่งหกสามค่ะท่านผู้ชม ส้นหกสาม
จ้ะ
เลขหางเดียว
แต่ว่าเลข เลขเลขสามตัวรัฐบาลน่ะแม่มักศูนย์หกสามไหม
อันนี้ส่วนตัวนอกเหนืออีกบ่แม่
จ้ะคือเป็นเอ่อ เป็นเลขคำนวณของแม่จ้ะบ่เกี่ยวกับอันชุดสามตัวตรงนี้เนาะแม่แม่มักศูนย์หกสามกับหนึ่งหกสามนะ
ศูนย์หกสามกับหนึ่งหกสาม
จ้ะ
ค่ะ อันนี้แม่มักเด้อค่ะ
แม่ก็ แม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบอยู่
ค่ะ
พอถ้าเพิ่นมาตรงๆเนาะถ้าบ่หกหนึ่งกับหกสามน่ะมันมีเลขแค่สองคู่นะบนนะมันสิคืองวดเอ่อ
อืม
งวดที่เฮาเฮาเน้นแปดห้า กับแปดสามที่มันดังๆเนาะเราเพิ่นออกห้าแปดสามเนาะ
ค่ะ
คืองวดนี้เพิ่นมาคือกันเลยแม่ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดถ้าเขาบ่เอาเฮาของเฮาหนีนะแม่ว่าหกจั่งใดก็เข้านะ
หกจั่งใดก็เข้า อืม แม่มักแฮงคือศูนย์หกสาม หนึ่งหกสาม
ค่ะแต่ว่าวันนี้เลขเลขชุดสามตัวเฮามันได้เจ็ดหกสามนะคือเจ็ดมันสิเป็นหนึ่งซะ
อ่า นำ โอ้แม่น
เข้าข้างเจ้าของ
ตัวแทนมันติแม่
จ้ามันเป็นเลขตัวแทนของ
อื
จักแม่ก็บ่ฮู้เนาะมันก็เป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเฮาก็พิจารณาเบิ่งเนาะคือมันเป็นเลขคำนวณแม่ก็คำนวณได้จังซี่แม่ก็ให้ไปจังซี่เนาะก็บ่ฮู้ว่าตัวใดเพิ่นสิมาล่ะ
ม ค่ะ ค่ะ
อืม
แม่นอยู่แม่
แต่เฮาก็เลือกตัวเด่นที่คิดว่าเพิ่นสามารถมาได้จังซี่นะ
ค่ะ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเพราะเพิ่นแบบ ได้กินได้ทานนำ
<laughs>
ค่ะ
ได้กินได้ทานนำเด้อค่ะ เพราะว่างวดว่าหันแม่เพิ่นก็ได้ ออมสินเลขเพิ่นนี่ล่ะค่ะ เลขสามตัวบนนี่ล่ะค่ะ
จะได้ อ่าสี่หกล่าง งวดของหันแล้วก็ได้วิ่งสามวิ่งสามล่างเนาะเพราะว่าสามมันมาบ่ฮู้สิจับใส่ตัวใดเฮาว่าเฮาจับหมดแล้วเฮาบ่จับแปดเนาะ
ค่ะ
โอ้แปดเพิ่นมานะเพิ่นบ่น่ามาเด้คันเพิ่นบ่มาเฮาก็สิได้หลาย
แม่นอยู่แม่
เออ
มาตัวเก่าอีกบัดนี้ลขึ้นบนแล้วก็มาลงล่าง
จ้ะแต่งวดนี้ล่างอ่ะแม่เน้นเก้าหกกับเก้าสี่นะแม่มัก
ล่างเน้น เก้าหกกับเก้าสี่
จ้ะ
ล่าง เน้น เพิ่มเติมเด้อค่ะท่านผู้ชม เก้าหกกับเก้าสี่ค่ะ
จ้ะ คือถ้า คืออ่าเลขแม่เพิ่นเด่นเก้าเนาะ
ค่ะ
คือถ้าหกบ่มา มันก็สิเป็นสี่อ่ะ ในในในสูตรของแม่นะแม่ว่าถ้า ถ้าบ่เก้าหกก็ต้องเก้าสี่
ค่ะ ถ้าบ่หกก็เก้าสี่
แม่ก็ซื้อแค่นี้ล่ะ
เพราะว่าแม่คืออยู่ดอกพอสำเนียงดับอันสี่ข้างบนแม่มันสิแล่นลงล่าง
อ๋ออีพอบ่ยอมแพ้เฮาเลยงวดว่าหั่น
<laughs> โอ้เพิ่นก็ดับอยู่ของเพิ่นอยู่เดะเนาะแม่เบิ่งแหน่
อุ้ยพอเพิ่นสูตรเพิ่นแม่นเด้
แต่ว่า
แต่งวดนี้ก็ดับดับสี่บนชนกันกับของแม่อยู่แม่ก็เลยบ่ย้านแล้ว
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นพาพี่น้องอั่นปีนเผางวดเดียวนั่นเนาะแม่ป๊าด
มันก็เป็นธรรมดามันก็มีหลุดมีเข้าเนาะแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเข้าหลายกว่าหลุดก็ถือว่าโอเคเด้
ค่ะ ปีนี้หัวก็หลุดงวดเดียวเดะแม่อันที่ว่าทั้งบนทั้งล่าง
อืม ค่ะ
เก้าสี่กับหนึ่งสี่เดะเนาะแม่เนาะรึสี่หนึ่งบุ ค่ะ
หนึ่งสี่
ค่ะ งวดนั้นค่ะ
ค่ะ
เอาบัดนี้ นำเชียร์ก็สิท่าแม่เด้อแม่เด้อมื้อสุดท้าย
จ้าจ้าเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวมื้อแลงคันมีหยังเดี๋ยวแม่ส่งเข้าไปในไลน์ให้เนาะลูกน้ำเชื่อก็
จ้า
เอาไปลงได้
ค่ะ
ค่ะ
เอาแม่บัดนี้นำเชียร์ก็สิรบกวนค่ะ
จ้า แต่ก็
เอาเอาต่อเลยแม่แม่แม่เว้าต่อเลย
จ้าจ้า จ้า ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาพิจารณาเบิ่งเนาะก็เอาไปเปรียบเทียบกับเซียนที่เพิ่นแบบแม่นๆเลขลับจังซี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคือเลขเลขบนแม่น่ะคือหลักหน่วยอ่ะศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่เพิ่นบ่เคยพลาดจักเที่ยเด้ปีนี้
ศูนย์หนึ่งสองสาม
จ้ามันเป็นบนแต่เป็นหลักหน่วยน่ะแต่ที่ที่แม่เน้นคือแม่เน้นสองกับสามงวดเมื่อหันแม่เน้นหนึ่งกับสองเนาะ
ค่ะ
แต่แม่มักหนึ่งสองคนละมา <laughs> แต่งวดนี้แม่มักสองกับสาม
งวดนี้แม่มักสองกับสามข้างบนเด้อค่ะท่านผู้ชม
จ้ะเฮาก็หาตัวเด่นมาจับใส่แต่ที่แน่ๆศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่เพิ่นมาตัวหนึ่งล่ะในนี่บนน่ะบ่บ่จังใดก็บ่พลาดจ้ะ
บน ค่ะ ศูนย์หนึ่งสองสามค่ะ
จ้ะแล้วก็ล่างก็คือแปดกับเก้า
ค่ะ
แต่แม่มักเก้า
แม่มักเก้าเน้นให้มือสุดท้ายก็คืออ่าเก้าหกกับเก้าสี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
ค่ะ
งวดวังหันแม่แม่มักสามเนาะล่าง
ค่ะ
แม่ว่าสามเพิ่นเด่นน่ะเพิ่นก็มาแต่มันมันแบบมันชนกันสุดๆมันเลยบ่ฮู้สิจับใส่หยังแต่งวดนี้เพิ่นบ่ชนน่ะ
ค่ะ
เพิ่นบ่ชนมันก็จับได้เก้าหกกับเก้าสี่
เก้าหกกับเก้าสี่
จ้ะก็ก็ จ้ะที่แม่ก็จัดหนักว่าเอ้างวดนี้ <laughs> ซื้อซื้อลอตเตอรี่ไว้มีเท่าใดแม่ก็สั่งสั่งเขาเอามาหลายเด้เก้าหกกับเก้าสี่นี่
<laughs> ค่ะ
จ้ะก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งเนาะก็ให้โชคให้หมานทุกผู้ทุกคนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
เอาแม่บัดน้ำเจียกะสิรบกวนแม่ส่ำนี้เด้อแม่ แต่ว่าก็รอแม่อยู่เด้อ
จ้าจ้าเดี๋ยวไหนเดี๋ยวแม่ไลน์หาจ้า
<laughs> ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณแม่หลายๆอยู่ดีมีแห้ง สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
เอาค่ะท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี โคราชเพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อค่ะ ชุดสามตัวบนเพิ่นก็คืออ่ะสูตรเพิ่นก็ตัวเน้นก็คือเจ็ดหกสามค่ะ เจ็ดหกสามแต่ว่ามันมีตัวที่แม่มักอีกสองคู่สองชุดค่ะศูนย์หกสาม หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสามนี่เจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันบ่ค่ะท่านผู้ชมตัวแทนกันบ่อ่ามันก็สิไปส้นกันเจ็ดหกสาม หนึ่งหกสามจังซี่ค่ะ แต่ว่าศูนย์หกสาม หนึ่งหกสามน้ำเสียบ่ซอยให้เด้อค่ะสิซอยให้ตั้งแต่เจ็ดหกสาม เจ็ดหก เจ็ดสาม หกสามค่ะ พี่น้องก็ซอยเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะล่างแม่เพิ่นให้อ่ามาโค้งสุดท้ายก็คือเก้าหกกับเก้าสี่เด้อค่ะท่านผู้ชมอ่าเพิ่นก็ให้ข้อคิดว่าอีกอ่าสำหรับบนมันต้องติดค่ะศูนย์ หนึ่ง สอง สามมันต้องมีให้ทุกงวดศูนย์ หนึ่ง สอง สามค่ะท่านผู้ชม มันต้องมาไม่มีพลาดค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอมือเลขออกนำในเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะน้ำเชียร์นำเสนอกับพ่อเป็นแนวทางผิดถูกมากกะอย่าว่ากันอยู่ดีมีแห้งสุขูสุคนถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้าสวัสดีค่ะ